ความสุขเล็กๆของคนเกษียณครับผม ของ ผู้จัดการครับธกสครับ เกษียณออกมาก็มาทำปลูกผักสวนครัวเล็กๆอยู่ที่สวนครับ แล้วก็เลี้ยงปลาปลูกผักเลี้ยงปลา แล้วก็เลี้ยงวัวครับผม นี่ครับ ท่านก็ทำมา หลายปีแล้วครับ เลี้ยงวัวที่นี่ท่านก็ มาเปิดร้านกับครอบครัวครับ นี่ครับ ความสุขเล็กๆของท่านครับผม ท่านก็ ทำหลายอย่าง มีผักกาดเขียวแล้วก็ นี่ครับผมผักหลายอย่างครับ ท่านทำเล็กๆผักกาดเขียวแล้วก็เอ่อ ครับปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับผม นี่ต้นอะไรไม่รู้ครับนี่ปลูกไว้ในร่ม ผักชีจีนก็ สวนครัวครับ นี่ครับผม ท่านก็ใช้น้ำหมักใช้อะไรทำเองครับ นี่ครับท่านมี เอ่อ เตยหอมครับเตยหอมปลูกไว้ ต้มน้ำทำน้ำอะไรอย่างนี้ครับ มีมะกอกน้ำด้วยแล้วก็ มะกอกน้ำครับท่านก็เอาขี้วัว ผลผลิตที่ได้ขี้วัวมาใส่ครับ ขี้วัวจากสวน จากคอกวัวครับผม บ่อนี้ก็เป็นบ่อปลาเลี้ยงปลาสารพัดครับปลาเยอะมากครับ นี่ครับผักชีก็จะประมาณนี้ครับผักชี นี่ครับน้ำหมักครับ ก็เอาขี้วัว ใส่แล้วก็เอาลงไป ลงไปแช่น้ำครับ แล้วก็เอามาตักรดมันก็จะสวยครับผม ท่านก็ไม่ได้ใส่พวกเคมีพวกอะไรครับพวกเคมีพวกอะไรไม่ใส่ อันนี้ต้นแคนาครับ แคนา แคนา นี่ครับ น้ำหมัก น้ำที่ตัก ตักเอามาใส่ครับผม แล้วก็รด แล้วก็รดน้ำเปล่าด้วยครับ แล้วก็ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ครับเนี่ย กำลังเป็นลูกครับ ติหญ้า อันนี้เป็นหญ้า หญ้าให้วัวครับผม หญ้าให้วัว มาดูแหนมาดูอะไรครับผมดูแหนในสระครับ นี่ครับ ท่านเกษียณมาท่านก็ทำเต็มที่กับชีวิต นี่ครับผม ถือว่าโอเคครับ ได้เลยครับ ท่านก็มีที่พักครับเป็นซุ้มนั่งพักผ่อนนั่งเล่นครับ ตามอัธยาศัยครับผม นี่ครับ ก็ดูนิดๆหน่อยๆครับผม เอามาให้ได้ชมกัน บรรยากาศครับ ที่ผมที่กว้างครับ อันนี้เป็นหญ้าแบบ มีประโยชน์ครับหญ้าใช้ในวัวครับ เป็นหญ้า หญ้าอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ครับหญ้า หญ้าหวานหญ้าเนเปีย หญ้าแพงโกล่าครับผมพูดผิดหญ้าหญ้าแพงโกล่า แล้วก็มี นี่ครับ นี่ ขี้วัวเนี่ยเตรียมมาใส่ กระสอบปุ๋ยขี้วัวเตรียมเตรียมมาใส่ครับผม เดี๋ยวท่านปลูกทีครับปลูกต้นไม้ปลูกอะไรด้วยนะครับนี่ ปลูกไม้ยืนต้นปลูกอะไรติดกันนะครับไม้ประดู่ทองครับผมโอ้ยแล้วก็พี่ นี่ครับผม ขี้วัวครับแล้วก็มีที่เก็บใบไม้ อาจจะเก็บใบไม้เก็บอะไรอย่างนี้ครับผมครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ไม่รู้ว่าท่านก็จะทำได้สวย เป็นอย่างนี้ครับผมท่านก็ทำ หอยของหอยยั้งนะครับพี่น้องครับผม เล็กๆพื้นที่เล็กครับผมพื้นที่เล็กแต่มีความสุข ตรงนี้ครับผมที่แปลงผักนะครับ ก็ให้ชมกันนิดๆหน่อยๆครับ ปลาก็เลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติให้อาหารบ้างแล้วก็ส่วนมากจะปล่อยธรรมชาติเพราะว่าน้ำลึกมากประมาณเจ็ดเมตรครับผม เจ็ดถึงแปดเมตรครับสระลึกครับ ก็มาชมครับความสุขเล็กๆที่ สวนใกล้บ้านผมนี่ครับสวนข้างๆกันครับผม สวนหัวหน้าผมเองครับผมครับผมฝากครับสวัสดีครับผม